ให้ลุคที่ดูเรียบหรู มีความพรีเมียม เน้นความพริ้วไหวสวยงามเหมาะสำหรับลุคที่ดูหวาน ออกแบบมาสำหรับผู้ที่มีรูปร่างอวบหรือว่าพลัสไซส์โดยเฉพาะ เพื่อให้ได้สวมใส่สบายและช่วยเสริมบุคลิกให้ดูดีขึ้น ใช้วัสดุที่ยืดหยุ่นหรือว่ามีน้ำหนักเบา เพื่อให้สวมใส่สบาย แล้วก็ไม่อึดอัด มีการออกแบบที่ช่วยพรางจุดด้อย และก็เน้นสัดส่วนให้ดูเพรียวขึ้น เช่น การเลือกใช้สีเรียบ โทนเข้ม มีให้เลือกหลากหลายไซส์ ตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ XL เป็นผ้าฝ้ายระบายอากาศได้ดี ในเมืองของเรานี่มันร้อนทุกคน ชุดผ้าฝ้ายนี่คือสวมใส่นุ่มสบาย ไม่ต้องรีด ราคานี่บอกเลยทุกคนพิเศษมาก เพื่อนๆที่กำลังหาชุดเซ็ตที่ใส่สบายราคาถูก แม่ค้าแนะนำเลยกดในตะกร้า